สอนสั่งไว้ว่าการปฏิบัติธรรมของพระองค์นั้นก็คือการปฏิบัติจิต ซึ่งพระองค์ได้กล่าวไว้ว่ากาย มีสองอย่างคือจิต กับขันธ์ทั้งห้าของเรานะคะ ซึ่งพระองค์ก็บอกพระองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงบอกว่ากายก็คือจิตและมโนวิญญาณนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อเราปฏิบัติเข้าสู่จรณะสิบห้าตามขั้นตอนสังวรศีล สำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาและชาคริยานุโยคะเสร็จแล้ว มันก็จะก้าวเข้าสู่ตามลำดับ โดยสิ่งแรกที่จะเราจะต้องทำก็คือการปฏิบัติศีลสังวรศีลนะคะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ โดยจิตนะคะ เริ่มต้นที่จิตของเราเกิดศรัทธา มันก็จะเกิดจิตก็จะเกิดขึ้นและขั้นลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกต่อไปจนกระทั่งเป็นฌาน นะคะ ก็จะสู่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามนะคะ ก่อนที่จะเป็น ฌานนั้นพอเรามีศีลปุ๊บเราก็ต้องสังวรในศีลที่เรามีนะคะ สังวรในศีลที่เรามีเราก็จะเกิดศีล เกิดขึ้นเมื่อสังวรศีลเราก็ปฏิบัติได้เราก็เกิดสมาธิเราก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นนะคะ แล้วศีลนั้นก็จะ ทำให้เราสูงขึ้นสูงขึ้น อย่างที่ครูฐาปนีว่าศีลของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าจะ ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น นอกจากศีลธรรมดาก็จะกลายเป็นอธิศีลอธิศีลอธิจิต และในที่สุดก็จะเป็นก้าวเข้าสู่อธิปัญญา ดังนั้นศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ศีลเนี่ยสามารถนำเราเข้าสู่นิพพาน สวัสดีค่ะ ค่ะ มาพบกับครูฐาปนีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งครูฐาปนีก็ นะคะมีเรื่องดีๆมาแบ่งมาปันนะคะ อยากจะแชร์ อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังชาวพุทธทั้งหลาย แต่ที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะจำกัดไว้แค่ชาวพุทธเท่านั้น ครูฐาปนีอยากให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าสิ่งที่ครูฐาปนีมาแชร์มาเล่านี้ เป็นเรื่องที่ทุกคน สามารถพ้นทุกข์ได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะที่เราจะคุยกันนะคะรบกวนพี่น้องทุกคนนะคะช่วยกันแชร์นะคะแล้วก็เล่าสู่กันฟังให้หาทางพ้นทุกข์นะคะ ซึ่งครูฐาปนีขออนุญาตชี้แจงชี้แนะนะคะว่าช่องทางที่จะติดตามครูฐาปนีนั้น ตรงไหนบ้างนะคะครูฐาปนีก็พยายามทำคลิปให้ครบทุกวันนะคะ นอกจากว่าวันไหนที่ติดธุระอะไรต่างๆนี่เกี่ยวกับงานกับการของตัวเองก็จะทำให้ล่าช้าไปหนึ่งวันหรือสองวันอย่างนี้นะคะ วันนี้ครูฐาปนีขออนุญาตชี้แจงนะคะครูฐาปนีนะคะ ถ้าพี่น้องเนี่ยพี่น้องสามารถติดตามครูฐาปนีได้ช่องแรกคือช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะ ช่องที่สองนะคะก็คือเพจ ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ นะคะ ช่องที่สามเป็นช่อง Facebook ค่ะครูฐาปนีมี Facebook อยู่สองเฟซนะคะ เฟซแรกเป็น Facebook เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อว่าฐาปนีบุราไกร และ Facebook ที่เป็นชื่อภาษาไทยฐาปนีบุญเฉลียวนะคะ แล้วครูฐาปนีก็ได้เอาไปแบ่งปันพี่น้องในช่อง Instagram ด้วยนะคะ ซึ่ง Instagram นั้นก็เป็นชื่อฐาปนีบุราไกรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากนั้นก็ไปแบ่งปันไว้ที่ช่อง Blockdit นะคะ ก็คือธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเล่าให้กันฟัง เพื่อเป็นการแบ่งปันที่จะพ้นความทุกข์นะคะ ความทุกข์นี้เกาะกินใจของเรา การปฏิบัติธรรมของชาวพุทธ เป้าหมายที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะเข้าหาก็คือ ก้าวเข้าสู่นิพพานนะคะ แต่ว่าการที่เราจะก้าวเข้าสู่นิพพานนั้น มันจะต้องก้าวเข้าสู่ตามหลักธรรมที่เป็นโลกุตระที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่นั้น เราจะต้องรู้จักผู้ที่จะให้ธรรมะ ผู้ที่จะชี้แชชี้ช่องทางชี้แนวทางให้เรา เพื่อที่จะเข้าสู่ ธรรมะโลกุตระ ก็คือผู้ที่เป็นสัตบุรุษนะคะ ซึ่งครูฐาปนีก็ต้องกราบนะคะ กราบน้อม กราบของพ่อท่านสัมมณโพธิลักษณ์นะคะ ที่ชี้แนะแนวทางครูฐาปนีพ้นทุกข์ในระดับหนึ่งนะคะ เห็นว่ามันดีก็เลยอยากจะเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ การที่เราจะเข้าสู่ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นั้น มีหลักขั้นตอน สี่ ข้ออย่างที่ครูฐาปนีเล่าให้ฟังตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ก็คือ หนึ่ง สังวรศีล สอง สำรวมอินทรีย์ สาม โภชเนมตัญญุตา และ สี่ ชาคริยานุโยคะ คลิปนี้ครูฐาปนีจะมาเล่าเรื่อง สังวรศีลอันดับแรกนะคะ ศีลคือข้อที่ตั้งขึ้นนะคะ ให้เราปฏิบัติเข้าสู่จิต ให้เกิดจิต จิตที่เราเกิดได้นี้จะต้องได้แก่ศรัทธาค่ะ เมื่อเรามีศรัทธาก็จะตามไปด้วยหิริโอตปะ เสร็จแล้วก็เป็นพหุสัจจะนะคะ มันจะเกิดขึ้นเองจนกระทั่งพอได้ขึ้นเป็นศรัทธา เราก็จะมีความละอายต่อบาปต่อกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเจอพหุของสัจจะ ความสัจจะที่เป็นความจริงมีหนึ่งเดียว เราก็จะเกิดวิริยะภาคเพียรนะคะ มีสติในการปฏิบัติเข้าสู่สังวรศีลนะคะ ดังนั้นนะคะ จิตทั้งหมดเป็นประธานนะคะ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนสั่งไว้ว่าการปฏิบัติธรรมของพระองค์นั้นก็คือการปฏิบัติจิต ซึ่งพระองค์ได้กล่าวไว้ว่ากาย มีสองอย่างคือจิต กับขันธ์ทั้งห้าของเรานะคะ ซึ่งพระองค์ก็บอกพระองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงบอกว่ากายก็คือจิตและมโนวิญญาณนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราปฏิบัติเข้าสู่จรณะสิบห้าตามขั้นตอนสังวรศีล สังสำรวมพุติงยันติ ก็คือศีลเนี่ยจะพาเราไปสู่นิพพานได้ นะคะศีลนี่แหละจะเป็นตัวพาเราไปสู่นิพพานฉะนั้นนะคะการที่เราจะมีศีลมีปฏิบัติธรรมศีลเป็นเครื่องนะคะเป็นเครื่องนะคะชำระจิตใจของเรา อันวิเศษเลยล่ะนะคะตัสมาสีลังวิโสทะเยนะคะเป็นเครื่องที่จะทำให้เราชำระจิตใจของเรานะคะพี่น้องคะศีลน่ะเป็นตัวหลักเริ่มต้นหากเราไม่สังวรในศีลเราไม่ใส่ใจในศีลที่เราไปวัดแล้วรับศีลมาแล้วเราไม่สนใจ เราก็ไม่สามารถที่อินทรีย์โภชเนมตัญญุตาและชาคริยานุโยคะเสร็จแล้วมันก็จะก้าวเข้าสู่ตามลำดับ โดยสิ่งแรกที่จะเราจะต้องทำก็คือการปฏิบัติศีลสังวรศีลนะคะมันจะเกิดขึ้นนะคะโดยจิตนะคะเริ่มต้นที่จิตของเราเกิดศรัทธามันก็จะเกิดจิตก็จะเกิดขึ้นและขั้นลึกขึ้นลึกขึ้นลึกต่อไปจนกระทั่งเป็นฌาน นะคะก็จะสู่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามนะคะก่อนที่จะเป็น ฌานนั้นพอเรามีศีลปุ๊บเราก็ต้องสังวรในศีลที่เรามีนะคะ สังวรในศีลที่เรามีเราก็จะเกิดศีล เกิดขึ้นเมื่อสังวรศีลเราก็ปฏิบัติได้เราก็เกิดสมาธิเราก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นนะคะแล้วศีลนั้นก็จะ ทำให้เราสูงขึ้นสูงขึ้น อย่างที่ครูฐาปนีว่าศีลของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าจะ ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น นอกจากศีลธรรมดาก็จะกลายเป็นอธิศีลอธิศีลอธิจิตและในที่สุดก็จะเป็นก้าวเข้าสู่อธิปัญญาดังนั้นศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ศีลเนี่ยสามารถนำเราเข้าสู่นิพพานได้นะคะนะคะสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พี่น้องอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ท่านบอกว่า สีเลนะสุติงยันติ ก็คือศีลเนี่ยจะพาเราไปสู่นะคะสู่สิ่งที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะสีเลนะโภคสัมปทานะคะก็คือศีลเนี่ยจะพาเรานะคะดีพร้อมยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สีเลนะ นิพพุติงยันติ ก็คือศีลเนี่ยจะพาเราไปสู่นิพพานได้ นะคะศีลนี่แหละจะเป็นตัวพาเราไปสู่นิพพานค่ะ ศีลนะคะเป็นตัวแรกนะคะที่เราจะก้าวเข้าสู่ธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้านะคะคนเราเกิดมาบนความรักของพ่อแม่ แต่หอบมาด้วยความทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจเราได้นั้นก็คือตัวเราเท่านั้น เราเป็นชาวพุทธสิ่งสูงสุดที่เราต้องการคือนิพพานค่ะค่ะขอบคุณค่ะครูฐาปนีค่ะ